สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองหงสาวดีนะคะ ตอนนี้กำลังจะ meeting ทีม นี่เป็นถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดู นี่ก็จะเป็นธง พื้นที่เรานะคะ เอ๊ะบรรยากาศ แจ๋ว
ตอนนี้นะครับผมรวมตัวคนกำลังรวมตัวกำลังเริ่มบีบเกมนะครับผมแถวละสิบคนนะฮะตอนนี้มารวมตัวมาเรามาทำอะไรกันที่นี่
เรามาเจ็บตัวแล้วก็มาร้อนครับ
อ่าไล่นักนักท่องเที่ยวเขาหมดแล้วเมื่อกี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหายหมดเลย
หายหมดหายหมดทุกคน
หายหมดเลย สวัสดีครับมาจากไหนกันพี่
กรุงเทพหมดเลย
โอเคกรุงเทพหมดเลยนะ
จากไหน
ลพบุรีสมุทรปราการบางพลีรังสิต
โอ้โห
เราอยากได้ห้าหน่วยสี่หน่วยบนกำแพง หนึ่งหน่วย ที่ตลาด ที่ตลาดจีน ยี่สิบครับโอเคกำแพงกำแพงกำแพงอยุธยา กำแพงอยุธยาอยู่ด้านนี้ครับ มันจะมีสองฝั่งเลย
เรากำแพงหงสา
เออสงสัยเราจะกำแพงหงสา อ๋อ คนละกำแพง กำแพงหงสา
ด้านหน้าครับ
สองทีม โอเค โอเค ไป
มีใครต่อวิทยุถูกไหมครับ
ทีมไวเปอร์ เอ หนึ่งและสองอยู่กำแพงหงสาวดี อยู่แน่ ถ้าเขาลุยกำแพงแรกมาได้อ่ะ
ตอนแรกอะ เห็นเป็นสไนไงนึกว่าไม่ได้ใช้บ่อย
ถ่ายรูปหน้าท้องพระโรง ตรงบันได ตรงบันได พอแล้ว พอแล้ว ถ่ายรูป ถ่ายรูป เราอยู่หน้าสุด เดี๋ยวเขาไม่เห็นเรา
ครับ
แจม <laughs> ใส่กระโปรงด้วย
อะไรพี่เอกแป๊บเดียวเหือแตกก็เหรอพี่
นั่ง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  นั่ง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 
ว่าไม่มีคนแม่นสไนสไนสั้นเลยว่ะ
โอ้ยป๊อปมาบังเขา
ร้อนครับเร็วๆครับร้อนครับ
รอชิหาเลย
ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในท้องพระโรงนะครับผมฝั่ง บี จะเริ่มต้นนะครับก็ทุกคนเนี่ยจะมารวมตัวกันอยู่ภายในนี้ เพื่อวางแผนกันตั้งรับนะครับหลบแดดด้วยแหละไม่ใช่เลย <laughs> โอ้มันหน่วยมาเร็วมีสี่ขา ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศกัน
เข้ามาเลย เข้ามาเลย ทีมบี เขายิงมาแล้วนะ
จะยิงไหมอ่ะ งงแล้วนะ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้ยเยอะเลย เยอะเลย
ประตูขวาประตูขวา
ด้านขวามาแล้วด้านขวาทะลุประตูเข้ามาแล้ว ขวาเต็มเลยที่อยู่คนเดียว
เขาเริ่มยิงแล้วพี่
ใช่แต่เราต้องเฝ้าตรงนี้อ่ะ
อืม เขายิงไม่ถึง
เขายิงอยู่นะ
คนชั้นในมีคนคุ้มกันอยู่
อุ้ยเขาไม่กล้าขึ้นมาหรอก เขาไม่กล้าเดินเข้ามาหรอก
ตรงนี้มันขึ้นยากอะถึงถึงถึงเราตายไปคนนึงก็ยังมีอีกหลายคน
เดี๋ยวเฝ้าประตูกลางให้แจมระวังนะ ไม่ถึงหรอก เอาจักรยานปั่นไปยิงยิงยิงดิ
เขาวิ่งไปขวาแล้ว
ผมอ้อมหลังแล้ว โดนโดน โดนโดนโดน
อุ้ยมันไง
เออโดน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 
โดนโดนโดน โดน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปเกิดกัน
มีคนยิงมาวะไปไหนวะ
นู่นหน้าประตู ซ้าย แจมหน้าประตูแจม หน้าหน้าประตูแจม
แนวกลางสีเขียวยืนอยู่ ริมตลิ่ง ยืนอยู่ ริมตลิ่ง
ตอนนี้ของมาหน้าประตูใหญ่แล้ว
ไวเปอร์ถอยไวเปอร์ถอย
ผมผมจะยิงก่อกวนเขาเนี่ยผมจะยิงก่อกวนเขา
เยอะเยอะเยอะ โดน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  โดนโดน
ไปแล้วบก เร็วมาก เจ้าบกครับกำลังเอาน้ำไปให้ที่วัด
หน้ากำแพงประตูใหญ่แล้ว
เข้ากำแพงชั้นในครับทุกคนทยอยถอยไปเข้ากำแพงชั้นใน
โดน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  โดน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 
ถอยกำลังไปที่พระราชวังเลยครับชั้นในเลย
สั่งถอยอยู่หน้าสิงห์
เอ้ยทำไมอะยิงจากฝั่งนู้นถึงผมเองยังเจ็บเลย
ให้เขาเข้ามาเลย ให้ให้เขาขึ้นมาเลยให้เขาขึ้นมาเลย
ให้เขาขึ้นมาเลย สายบกสายบก
โอเคไปแล้ว
สไนสอยล่วง
อ่า
ร้อย
ไปไปดูกัน
ใช่สีเขียวไหมพี่
อืม
ไปไหนแล้ว
หายไปแล้วครับ
นั่นไง เขายิงไงนั่นพี่ป่ะเนี่ย
เขายิงเราก็ยิงดิ
เรามีธงทั้งหมดห้าธง
ต้องป้องกันธงใช่ไหม
ใช่ ไม่ให้เขาเอาธงเนี้ยไปอ่ะ
หลังรถหลังรถทางขวาหลังรถทางขวา รถสีขาวทางขวา
เอารถมาเลยเหรอวะ เฮ้ยเขาเอารถกระบะมาเลยว่ะเฮ้ยเขามากับรถกระบะได้จะตายไปแล้วล่ะแต่ฟื้นคืนชีพ มีแพ็กเกจ
ไม่ตายนะเขายังยิงเราอยู่นะ
เฮ้ยเขายิงถึงได้ไงอ่ะ ปืนเขาแรงมากเลยอ่ะ โดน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  ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเราต้องธงเราสิ ใช่ถ้าเราถอยธงเขาก็จะมาเอา เราต้องอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้เราไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเขามาเอาธงนี้ เนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย ศาลานั้นโล่งย้ายมาย้ายมา พี่แบงค์ย้ายมาตรงกันข้ามย้ายมาตรงกันข้าม พี่แบงค์ย้ายมาศาลาสอง ย้ายมาศาลาสองย้ายมาศาลาสอง ใช่ใช่
พวกเราพวกเราพวกเรา
โอ้โหย้ายน้ำมาด้วย เราจะไม่ให้ใครกิน
น้ำเนี่ยสำคัญสุดแล้ว
กอกอ ประตูหน้าวังประตูหน้าวังหนึ่งนาย ไปเลย
จักรยานลงเลย
มาเลยมีประตูหน้าวังสองนาย ป๊อปปั่นจักรยานดิ เนี่ยปั่นจักรยานไปปวดเลย
พูดเดียวกันใช่ไหม
ต้องการกำลังเสริมปั่นจักรยานแล้วก็ไปอยู่ประตูหน้าวัง ฝั่งเขาอยู่กำแพงหอคอยตอนนี้เห็นสามตัวข้างล่างสามตัว
ไอ้ไอ้กำแพงนั่นคือนั่นคือฝั่งตรงข้ามเราใช่ไหมเรายิงได้ใช่ไหม
ใช่นั่นคือฝั่งตรงข้ามเรายิงได้
ฝนจะตกเปล่าวะเนี่ย
กระจายมาหมดแล้ววะ กำลังเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนเส้นทางกำลังเปลี่ยนเส้นทาง
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาที่บริเวณหลังวัง
อ่ะป๊อป
บรรยากาศอย่างนี้
เนี่ยเหมือนเหมือนเรากำลังล้อมวังอยู่เนี่ยเนี่ย เราจะยึดของสาเขาเนี่ย
เหมือนเหมือนในหนังเลยพี่ที่ฝนจะตกอ่ะ
อืม เพราะมันก็ยิงไม่ถึงบ้างเนี่ย
พบการต่อต้าน จากทีมเออยู่ ไม่สามารถ
ทหาร
สะพานสะพานสะพานซ้ายสะพาน
ทหารนั่งอยู่ริมนี้เต็มเลยเนี่ย
ใช่พี่มันยิงไม่ถึงหรอก
ตอนนี้ทีมเอถอยแล้วครับ
นี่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 เดินมันสะพานเอาดิเอาดิเอาดิ
เขาเดินออกเขาเดินออก
บนหอคอยอ่ะทีมเอถอยอยู่ในวังอ่ะ
ก็ทหารไงเขากันวางอยู่
ไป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 
ไปไหนนะ
ระวังเอาเน่เน่
อาจารย์ผบ ทีมเอครับปฏิบัติการนี้ระยะเวลา กี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ฝนฟ้ามาแล้วขอกำหนดเวลาด้วย จากนี้มีเวลา สี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับ ถ้าตามกำหนด
โดน โดนโดน
ว่า
โดนโดน
รับทราบครับ
โดนโดนโดนผมเข้าประตูสองมาโดนยิงอยู่ <laughs> ประตูสองประตูสองผมโดนยิงอยู่ เอาเอาประตูให้ได้เนี่ยแหละประตูนี้ให้ได้เนี่ย จบเลย
น่าจะวางกำลังหนักไว้หลัง
ยิงถึงเมื่อกี้
เขาสูงอ่ะมันสูงกว่าเราพี่
ตามลมนะ
ใช่ แล้วลงมาทางเขาไง ยิงถึงกันหรือเปล่า <laughs> เออ เออเอาเอาเอา
ถอยทัพถอยทัพฝนตก ถอยทัพฝนตก ตกตอนเนี้ย เลิกเล่นกำลังจะเข้าได้แล้ว อุตส่าห์พี่แรมอุตส่าห์มุดใต้สะพาน
กำลังมันเลย
กำลังไม่ร้อนเลย
เออ โอ้โหอะไรวะ